ครับนี่ก็ได้เวลาประมาณแปดโมงครับก็เริ่มจะทานข้าวเช้าแล้วก็เริ่มจะออกเดินทางต่อเมื่อคืนอากาศก็หนาวมากน่าจะอุณหภูมิประมาณสิบเก้าองศาได้ หนาวพอใช้ได้เลยเหมือนกันครับ แล้วนี่เราก็กำลัง จะเตรียมตัวเดินทางต่อไปข้างล่างเพื่อก็ใช้เวลาราวๆประมาณสิบ ถึงสิบโมงได้ครับ โอเคครับ
แกงป่าของจริง แกงในป่าจริงๆ กินในป่าจริงๆ ไอ้ที่เรากินตามร้านอาหารแกงป่าเท่านั้นแกงปลอม อันนี้ของจริง
นี่ก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยเริ่มเดินทางต่อ ก็ น่าจะไม่เกินสามชั่วโมงอาจจะเดินถึงที่หมายตรงนั้นนะครับ
ใจสวยเลย
จะไปไงฮะ
ตอนนี้ลุงคิดว่าจะตั้งแคมป์ตรงไหน ถ้าตั้งแคมป์ริมคลองแล้วเดินขึ้นมานั่งโป่งหรือไง ไม่ถ้าเราถ้าเราไปจุดตั้งแคมป์ก่อน แล้วเราเดินมาดู เดินมาตัวเปล่าเนี่ย มันไกลไหมมันลำบากไหม
เราต้องเลยไป
อย่างนั้นเราไปตรงที่ตั้งก่อนแล้วเราเดินกลับมาตัวเปล่าไม่ดีเหรอ
อ่าได้กลับมาดู ดี
ใช่ไหมเราไปที่ตั้งก่อนของลงปุ๊บปุ๊บแล้วเดินกลับมาตัวเปล่ากับกล้อง
ดี เออ ที่เราไปเนี่ยเราลงทางนี้เราต้องน้ำถ้าทางนี้ไม่ต้องน้ำอ่าพอไปลงก็ไม่ต้องน้ำเราไม่ลงน้ำเลยเราไปจอ
นั้นเราขึ้นทางนี้เลย นั้นเราขึ้นทางนี้แล้วก็ลงนู้น เออ
พอหลักกลับเราก็ตีกลับเลย
นั่นเราไปทางนี้
จบ
นั่นไปทางนี้
เหมือนเราเนี่ยที่ที่จะมีเยอะ
ครับจากตรงนี้ไปลงไปก็นิดเดียวครับก็จะจะมีโป่งอยู่
ไล่มดไล่แมลงอะไรก็ไล่
ทางเราก็ไม่สามารถลงไปได้เพราะ อาจจะเดินแล้วเสียงดังอะไรอย่างนี้ก็เลยส่งลุงเขาลงไปดู
หนีแบบมดหนีไหม หนีแบบมด ไม่หนีก็ต้องเผาแม่ง
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งลุงก็จะขึ้นมาบอกว่ามีรอยเท้าสัตว์อะไรบ้างหรือเปล่าครับก็รอดูแล้วกันครับ
สำหรับตรงเนี้ยทำมาไม่เคยผิดหวังเลย
ลุงอันนี้เป็นโป่งแรกใช่ไหมที่มาแล้วไม่เจอใช่ไหมครับ
อ่า เนี่ยตั้งแต่เล็กๆอ่ะตรงนี้นะตั้งแต่เล็กๆเลยอ่ะแล้วก็กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป
ครับ
ขอบปงเนี่ยพอมันเล่นนะช้างชื่อมาเล่นนะเนี่ยจะ เห็นไหมที่มันดันไว้
อ๋อ
นั่นน่ะที่โพรงนั่นน่ะไอ้โพรงนั่นน่ะมันเข้าไปกินดินเค็ม
นั่นคือมันกินเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับกินเข้าไปเรื่อย
จากนี่ลงคลองไกลไหม
ๆมาเจ็ดโล
ลงคลองเจ็ดโล ยังไงเราก็ต้องลง ถ้าไม่ลงเราก็ไม่มีน้ำกิน
ข้างล่างมีไหม
นี่เขากำลังดูสัตว์กันครับน่าจะเป็นตัว ตัวนิ่มนะฮะ ก็เห็นมีร่องรอยอยู่มีรอยโคลน
มันมาจะต้องนี่ไงเพราะมัน
ใช่รอยใหม่ๆอยู่
มันขึ้นทุกวันทุกวันนี่ไม่มี
ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างแหละ
ครับ
เออแล้วก็เดี๋ยวพอเราเก็บแล้วก็เอาแค่ของที่จำเป็นลงไปข้างล่าง
ครับผม
เพื่อเราจะไปตรงคลองที่ลุงบอกเพื่อจะไปดูสัตว์ใช่ไหม
ครับ ครับถึงที่นู่นแหละ
ใช่คือง่ายๆก็คือเราจะพักตรงนี้แล้วเราก็เราจะเดินย้อนกลับไปทางนู้นเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างที่ลุงเขาบอกครับ
อ่า แล้วทีนี้แต่เราไปวันนี้คือว่าไม่ให้มีควันไฟไงไม่ให้มีกลิ่นไฟอ่ะ
แล้วอาจจะขึ้น กลับมาทางนี้ตอนเช้าเพื่อจะเดินกลับขึ้นไปทางนี้ฮะมันจะ
ครับ ถ้าไม่มีนะ
ย่นเวลากลับ
ถ้าไม่มีนะ
จากที่เราเดินมาสองวันตั้งแต่ทางที่แล้วครับ
แต่ถ้ามีเนี่ยคือว่า
ใส่น้ำต้มหน่อยดีกว่า กินกันมาลาเรีย เลยหมดเลยใส่ขวดด้วย
แล้วก็พวกน้ำนิ่งอะไรเงี้ยครับแบบเหมือนเป็นแอ่งน้ำเฉยๆก็ไม่สมควรกินควรที่จะกินน้ำที่มันเป็นเหมือนลักษณะที่เป็นน้ำมันเป็นน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มันมีการ
แต่ว่าถ้าว่าจะไม่ ตรงนี้เราไม่ อะไรก็ไม่ได้เช็คอะไรก็ คุยดี
ไหลเวียนของน้ำจะดีกว่านะครับ
นะผมจะ เอา เสบียงมาเอาเสบียง
ครับผม
กลางวันไม่กินกลางคืน ไอ้ใบก้อนโลกกลมๆก็ได้แต่ว่า
น้ำครึ่งเลย ล้าง น้ำเดือดยัง
เอาเดี๋ยวเอาพอแล้วกันนั่นแหละ เห็ดล้วนเลย เพราะว่าไม่มีข้าวแกงเพราะว่าไป เลยบอกถ้ามึงขึ้นมาอย่างงี้แม่ตอบเฮ้ยมึงอยู่บ้านเดียวกับกูอ่ะ
พร้อมเลยก็มาฟัง
เออ
เรื่องราวในอดีตของลุงที่แบบบางเรื่องก็
ทีนี้ก็ไอ้เราเอานี้ เราไปทุงไง
บอกต่อไม่ได้ แต่ก็คือฟังแล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งครับ
แต่ของฉันนะมันไม่ได้เพราะช่วงนี้เพราะว่าทำอะไรมันไม่ได้
ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ฟังชีวิตแบบ
ฉันกินแต่มังสวิรัติ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ผมยังไม่เกิด ราวๆเกือบสามสิบปีได้ของแต่ก่อนว่าเรื่องชีวิตของป่าว่าแต่ก่อนเป็นมายังไงหากินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยเขาห้าม แล้วก็ยังมาตายยืนได้อีก
ก็ ฟังกันเพลินๆได้ฮะ
เขายังไม่รู้จักฉันแต่พี่ชายเขาว่าฉันทำงานให้เขาสัตว์อย่างเนี้ย
ชอบเลยสนุกดีครับ
แต่อย่างอนงเขาจะว่าเออของหัวหน้า ก็อนงเขาก็กินนี่ไง
ตั้งแต่เดินมาสองวันนะครับ เพิ่งเจอที่โล่งครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย คิดว่าแถวนี้น่าจะเป็นคลองที่ลุงเขาบอกอะฮะ อาจจะมีสัตว์สักอย่าง เพราะว่าผมเห็นขี้ช้างตามมาตลอดแทตลอดแนวก็มีแต่ขี้ช้างเลยฮะ ครับ ลองเดินไปดูดีกว่าว่าลุงเขาเดินไปถึงไหนแล้วครับ
แล้วจะรีบแล้วจะรีบเปิดโคมไฟทำไมเนี่ยเดี๋ยวถ่านหมด
นี่เราก็กินจะจะดินเนอร์เนี่ยเนี่ย
ไอ้รู้เลย
ถามดู โอเค
ถ้าถ้าใครจะกินข้าวก็เอาแล้วเนี่ยช่วยชามล้างเรียบร้อย
ครับ หลังจากที่เราเดินมาทั้งวันเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็คิดว่าจะได้เจอสัตว์แต่ก็ไม่ได้เจอฮะ ก็ ครั้งแรกที่หลังจากที่ตอนเช้าได้เดินไปทาง โป่งตอนแรกก็โอเคครับ ก็เห็นมีร่องรอยสัตว์มาเรื่อยๆ เป็นพวกสัตว์เล็กมากินแบบโป่งอะไรอย่างนี้ แต่คือ ร่องรอยของกระทิงนี่ไม่มีเหลือเลย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเขาอาจจะมากันแล้ว แล้วก็ วนกลับไป เพราะว่าพวกกระทิงสัตว์ใหญ่อะไรเงี้ยหากินวงกว้างนะครับ เอ่อ แล้วหลังจากนี้ก็คือเดินต่อมาเรื่อยๆ ก็สักใช้เวลาไม่นานนะประมาณสามชั่วโมง ก็ไปตรงคลองใหม่ ก็โอเค ก็ไม่มีเหมือนเดิมครับ รู้สึกไม่เสียใจเลยที่ได้มากันวันนี้นะฮะ ก็น้อยคนที่จะได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในป่า ได้เข้ามาแบบสัมผัสชีวิตแบบ คนที่เขาหากินอยู่ในป่าจริงๆอะฮะ เอ่อ ก็รู้สึก ภูมิใจนิดนึง เพราะชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ทำอย่างนี้เลยฮะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าร่องรอยของสัตว์ก็มีจริง ก็ยังมีอยู่จริงฮะ ครับนี่ก็ถึงวันกลับนะครับ จากสองคืนที่ได้นอนในนี้ฮะ ก็ กำลังจะกลับไปทางเดิม นี่ก็กำลังเก็บของสัมภาระอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่คาดว่าระหว่างทางอาจจะ มีอะไรดีๆนะครับ ครับผม
นี่บอกว่าวันนี้วันที่สามแล้วไปตามหาความหวังของเราต่อวันที่สาม เคยแพ้แต่ไม่เคยท้อพี่ไผ่วันพ้อยสอนไว้
เป็นไรบอย รองเท้าพื้นหลุดครับ ต้องมาคอยผูกอย่างเงี้ยแหละ รองเท้าไม่พร้อมครับวันนี้ นี่ก็หารอยตั้งแต่ตั้งนานเหมือนกันนะครับ จากเลอะกางเกงก็หาไม่เจอ สรุปเจอที่แขนครับ แม่งกัดแล้วก็ไป แสบจริงๆไอ้ตัวนี้ เมื่อคืนก็โดนไปทีนึงครับ ง่ามนิ้ว ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ตื่นมาก็เลือดนะ ใช้ได้ตัวนี้แม่งไม่เบา
สำหรับทริปนี้ของน้องบอยคือทริปแรกถือว่าประสบความสำเร็จแล้วมาถึง ได้ถูกทากดูดเลือดได้ถือว่าได้บริจาคเลือดชั่วออกไปตั้งแต่เล็กจนโตยังไม่เคยบริจาคเลือดตอนนี้ได้เอาเลือดชั่วออกไปแล้วกลับไปเขาจะเป็นคนดีแล้วครั้งนี้
แม่งมาไงไม่รู้ตัวเลยนะไอ้ตัวเนี้ย ใช่ไหมลูก เหนื่อยมากครับ
เฮียจะจับกิ้งกือมาหย่อนหน้ากล้องซะหน่อย เสือกรีบผันมา
ต้นไม้ นี่เป็นต้นไม้ที่มีผึ้งอยู่อาศัยอยู่ข้างบน แล้วก็พวกชาวบ้านจะขึ้นไป หาน้ำผึ้งข้างบนนะครับ เดี๋ยวคุณลุงก็จะสาธิตวิธีการ ที่ว่าเอาไอ้ตัวเนี้ยครับ ขึ้นไป ไล่ไล่ผึ้ง ว่าเขาทำยังไงครับไป
บอกเขาด้วยนี่ผึ้งหลวงไม่ใช่ผึ้งเลี้ยง
นี่คงเป็นรังผึ้งเก่าครับ ที่แบบเขาคงตัดเอาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะฮะ ก็น่าจะเอาไปทำเทียนหรืออะไรสักอย่างที่เขาเคยพูดกันนะฮะ ครับ
ปวดเข่า เข่ามันจะแย่กว่าเดิมอีก ทีนี้เดินพารากอนปิ้วเลยล่ะ
นี่ก็ทุ่นไปได้เยอะเหมือนกันนะฮะ ถึงก็ไม่เหลืออะไรละ
เอาเปิดดิ
แค่นี้เอง
แทบเหมือนแบกเป้เปล่าแล้ว
ไม่เหมือนนะเป้เปล่าแล้ว
จริงๆก็คือเป้เปล่าอะครับ
อย่าก้าวยาวซอยถี่ๆลงมาเลย
หยุดดิอ่า ได้ดีแล้ว
ครับ เดินมาได้สักประมาณชั่วโมงประมาณชั่วโมงนึงได้ฮะ ก็ทางก็ชันมากแต่ถ้าขามาแล้วตัดสินใจมาทางนี้ก็คงลำบากน่าดูฮะคงไป
มา
พูดไป
แล้วก็เขามาหาแม่ครัวเขาไม่มีนะสิ
เดี๋ยวนึง เหนื่อย พูดอะไรไม่ออก
อยากได้ อยากได้โค้ก
ตอนนี้คิดถึงโค้กกับเป๊ปซี่มากเลยข้างในก็ น้ำน้ำทานนะฮะ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ